สวัสดีครับ พบกับผมพี่ล่ำนะครับ จากช่อง WAY of P'LUM นะครับ วิถีพี่ล่ำนะ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในช่วงของพี่ล่ำไก่ชนเช่นเคยนะ เพียงแต่บรรยากาศข้างหลังนะครับ มันเป็นแม่น้ำเนาะพอดี มีเวลาก็เลยพาหลานมาตกปลานะครับแล้วผมมีเวลาระหว่างหลานตกปลาอยู่ก็นั่งรอหลานก็เลย มาตอบคำถามหน่อยแล้วกันเนาะ ให้เพื่อนๆมือใหม่ไก่ชนแล้วกันนะครับผม ก็จะมีคำถามหนึ่งอีกหนึ่งคำถามนะ ที่เพื่อนมือใหม่ถามผมก็มาหลายคนนะครับ เกี่ยวกับ ไก่ชนสายพันธุ์พม่าเนาะ ว่าเราจะรู้เนาะได้ยังไงนะครับ ว่าพม่าตัวไหนเนาะเป็นพม่าที่ตีไทยนะครับพม่าตัวไหนเป็นม่าที่ตีม่าทำนองนี้คำถามจะประมาณนี้ว่า ผมเข้าใจนะว่าเพื่อนๆมือใหม่บางท่านยังดูไม่ออกนะครับ หรือยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของว่าไก่พม่านะครับ ตัวนั้นสามารถตีไทยได้ไหมนะหรือตีม่าได้อย่างเดียว หรือตีได้ทั้งไทยทั้งม่า ครับประมาณนี้เนาะ ก่อนอื่นผมต้องบอกงี้ก่อนว่า ไก่พม่านะครับ โดยส่วนใหญ่เลยนะโดยส่วนใหญ่เลยนะครับ เขาจะตีนะครับไม่ได้ทุกสายพันธุ์อ่ะเพื่อนๆนึกออกไหม ไก่พม่าบางตัวนะมันจะตีได้เพราะไก่เฉพาะไก่พม่าด้วยกันนะครับแต่บางตัวมันก็ตี ได้ไก่ไทยได้ตีก่อยได้อะไรทำนองนี้เนาะแล้วมันจะมีตัวที่พิเศษเลยนะครับ ตัวที่พิเศษหน่อย ก็คือจะตีได้ทั้งม่าทั้งก่อย อันนี้ก็จะดีมากนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูแล้วนะครับ เพื่อนๆมือใหม่ค่อยๆฟังไปนะครับ ผมค่อยๆฟังตามไปนะครับว่า ผมจะพยายามแนะนำและอธิบายให้มันละเอียดและมันชัดเจนหน่อยแล้วกันนะครับ ทีนี้เราต้องมาดูก่อนอันดับแรกนะครับ อย่างม่าตีม่าอย่างนี้ ม่าตีม่าเขาม่าตีม่าอย่างเงี้ยก็คือเราคิดได้ง่ายๆเลยว่าเราเพาะพม่ามามันตีกับสายพันธุ์เดียวกันได้อยู่แล้วเพื่อนๆนึกออกไหม คือม่าตีม่าแต่ทีนี้ว่าม่าแบบไหนนะครับ เวลาไปเปรียบตีหรือไปตีกันเนี่ยมันจะได้เปรียบม่าแบบไหนเงี้ยอันนี้เอาไว้ว่ากันในคลิป ถัดๆไปเนาะเราจะมามองกันว่าเพื่อนๆถามมาว่าม่าเราจะรู้ได้ไงว่าม่าตีม่าหรือเป็นม่าตีไทยผมบอกได้เลยนะม่ามันตีม่าได้อยู่แล้วนะครับผม ทีนี้เราให้ความสำคัญกับตรงนี้ดีกว่านะครับว่า แล้วเรานะครับจะรู้ได้ไงเนาะว่าพม่าตัวนั้นมันสามารถตีไก่ไทยไก่เชิงไก่ก๋อยได้ไหม ก่อนอื่นผมต้องขอรวมเลยนะไทยเชิงก๋อยทำนองนี้รวมเป็นไก่ไทยเชิงก๋อยไปเลยนะครับเป็นหนึ่งสายพันธุ์ไปเลยเนาะ เราจะมารู้ได้ไงว่าพม่าตัวนั้นตีได้ไม่ได้ใช่ไหมครับอย่างที่ผมได้เคยทำคลิปบอกไปอะนะครับเพื่อนๆไก่พม่านะครับ เนาะที่สามารถตีไก่ ก๋อยไก่ไทยไก่เชิงได้นะครับ ที่มีจุดสำคัญสำคัญนะจะมีอยู่ 3-4 จุดนะครับ อย่างแรกนะครับต้องเป็นไก่ที่ตีลูกชิดเก่งหาช่องตีเก่งนะครับนึกออกไหมเป็นไก่ที่ตีลูกเบียดเบียดกันเนี่ยยืนเบียดเบียดกันเนี่ยหาช่องตีเป็นลูกชิดตีได้นะครับ แล้วก็จะต้องเป็นไก่ที่ ตีหัวเรียงนะครับ หัวลายนะครับลายหัวมาอย่างเงี้ยต้องตีเป็นนะครับตีชัดนะครับสุดท้ายก็จะเป็นตีหัวล่างเป็นนะครับหัวมาล่างหัวต่ำๆหน่อยนะครับมุดเข้ามาอะไรทำนองนี้เช็คหัวล่างเก่งเก็บหัวล่างได้ทำนองนี้เนาะตีเจ็บตีแม่นทำนองนี้นะครับ ไก่แบบนี้สามารถเรียกว่าตีกับไทยเชิงก๋อยได้สบายนะครับ ทีนี้เราก็มามองแล้วว่าพม่าตัวนั้นจะต้องมีเหลี่ยมลีลายังไงบ้างนะครับที่สามารถตีกับไก่ไทยเชิงก๋อยได้เนาะเพื่อนๆก็ ลองฟังคำแนะนำผมแล้วกัน ก็จะมีประเภทแรกก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนั่นแหละก็คือม้าล่อนะครับตระกูลม้าล่อทั้งหลายนะครับเป็นม้าล่อไม่ว่าจะเป็นม้าล่อลำวงนะครับ ล่อสั้น สั้นสลับยาวล่อยาวนะครับตระกูลม้าล่อทั้งหมดเลยนะครับสามารถตีไทยเชิงก๋อยได้เนาะเพราะเป็นไก่ที่มีเหลี่ยมนะครับมีการหนีเอาตัวรอดเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่างที่บอกไปนะม้าล่อที่ผมพูดมาเนี่ย ก็ต้องมีลูกที่ว่าสำคัญตรงที่ว่าตีลูกชิดเป็นนะครับในกรณีที่หันกลับไปตีเขาแล้วเขาเข้ามาเบียดเรานะครับก็ต้องตีลูกชิดเป็นลูกเบียดได้นะครับ หัวต่ำเข้ามาเนี่ย ตีหัวต่ำชัดตีหัวต่ำเจ็บนะครับหัวเลี่ยงหัวลายเช่นกันนะครับม้าล่อตัวนั้นก็ต้องทำได้บ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าเราวิ่งล่อเรามีแข้งหน้าอย่างเดียวนึกออกไหมครับพอไก่ไทยเข้ามาเบียดมาบดเนี่ยแข้งหน้าเราก็แทบไม่ได้ใช้แล้วนึกออกไหมครับมันก็ต้องตีลูกชิดให้ได้เนาะโอเค กลุ่มแรกจะเป็นพวกกลุ่มม้าล่อนะครับ พอมากลุ่มที่2นะครับ กลุ่มที่2จะเป็นไก่ที่ไม่วิ่งล่อนะครับแต่เป็นไก่นะครับพม่าที่ยืนแกนดีๆนะครับเฝ้าหน้าหงอนเฝ้าหน้ากระหม่อมดีๆ พวกนี้เขาจะเป็นไก่ที่บิดเอี้ยวตัวได้ดีนะครับสเต็ปขาดี คือจะไม่ได้วิ่งล่อแต่เขาจะเป็นไก่ที่เดินหมุนเดินวนได้ดีนะครับโดนกัดซ้ายโดนกอดซ้ายกอดขวาเขาจะบิดหมุนหมุนหนีเก่งอ่ะเป็นไก่ยืนแกนๆแล้วเฝ้าหน้าหงอน ก็คือบิดเอี้ยวเพื่อจะคว้าหน้าหงอนหรือกระหม่อมตีนั่นเองนะครับนึกออกไหมไก่ประเภทนี้ก็ดีนะครับ บางตัว เป็นไก่ที่เรียกว่าเปิดปีกได้นะครับโดนเข้าปีกนี่บางตัวไม่ได้วิ่งออกนะครับเพราะเขาไม่ได้เป็นม้าล่อเขาแค่ยกปีกออกเดินบิดเดินเอี้ยวแล้วยกปีกออกยกปีกออกนะแล้วก็เฝ้าหัวเพื่อจะตี หัวตีหูหรือข้อหูก็โทษนะครับข้อหัวก็ตาม ประเภทนี้ก็น่าสนใจนะครับอย่างที่บอก ไม่ต้องถึงกับวิ่งล่อพวกนี้นะครับเป็นไก่ที่เฝ้าเก่งเลยยืนบิดยืนเอี้ยวเก่งสเต็ปขาไม่ตายเนาะเดินเดินวนเดินวนเก่ง อย่างที่ผมได้เคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แหละ ครับลูกชิดเก่งนะครับหาช่องตีได้ถอดหัวเก่งดีๆเลยนะครับแล้วก็ เรียกว่าหัวเรียงหัวต่ำเก็บได้ชัดตีเจ็บเก็บชัดนะครับพวกนี้เราก็สามารถใช้ตีกับ ไทยเชิงก๋อยได้เพื่อนๆมือใหม่นึกออกไหมครับ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าไก่ม่าที่เรามีนะครับมันตีพวกไก่ไทยได้หรือเปล่าเรารู้ได้อย่างเดียวก็คือการซ้อมปั้มนะครับ ถ้าเรายังไม่มั่นใจเราก็ไปหาดูไก่นวมมาก่อนก็ได้นะครับที่เป็นสายพันธุ์ ถามเขาเลยก็ได้นะครับที่เราไปซื้อเขาอย่างเงี้ยแบ่งซื้อตัวที่เรียกว่าเบอร์แข้งไม่ได้อะไรไม่ได้อย่างเงี้ยเขาขายไม่แพงตัว 200-300 เนาะเอามาเป็นไก่นวมดูที่เชิงดีๆนะครับเราก็ลองเอามาใส่ไก่พม่าของเราดูนะครับ ถ้าไก่พม่าเรานะครับหนีได้หาช่องตีได้แบบที่ผมแนะนำมาข้างต้นอ่ะ เพื่อนๆนึกออกไหมลูกชิดตีชัดนะครับเขาตีได้คือเขาหาช่องตีได้นั่นแหละเพื่อนๆก็ลองดูถ้าเขาหาช่องตีได้แสดงว่าโอเคแล้ว ประมาณนึงว่าน่าจะอาจจะตีไทยได้ตีก่อยตีเชิงได้เนาะเป็นอย่างที่ผมบอกมานะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาพวก ไก่นะครับมาซ้อมปั้มหรือไก่นวมก็ตามมาที่เป็นไทยเชิงก๋อยมาใส่อ่ะ เพื่อนๆแล้วเขาหนีไม่เป็นนะครับเขาหนีไม่เป็นดูเขาอึดอัดเนาะบางทีโดนแค่กอดคออย่างเงี้ยเขาก็จิกจิกตีตัวเองอ่ะพึบพึบพึบอย่างงี้ก็ อย่างเพื่อนมือใหม่บางคนน่าจะเคยเห็นนะนึกออกไหมเขาอึดอัดหาช่องตีลำบากมากเลยอย่างเงี้ยก็คือเราก็ต้องคิดนะครับว่าเขาก็ตีไก่ไทยเชิงก๋อยไม่ได้ ต่อให้เขาแม่นแค่ไหนแข้งดีแค่ไหนนะครับเรานึกถึงความเป็นจริงด้วยถ้าเราไม่ได้ออกอาวุธนะครับโอกาสชนะเราก็น้อยนะครับอย่างที่ผมได้เคยแนะนำไปแหละ ว่าแข้งดีไม่มีแพ้ทางคำพูดนี้มันจริงสำหรับไก่ที่แข้งดีพิเศษจริงๆนะครับ ซึ่งมันมีไม่กี่ตัวหรอกบนโลกใบนี้ ฉะนั้นแล้วอ่ะถ้าเราอยากจะชนะได้ไวนะครับเราก็ต้องเลือกไก่ให้มันเข้าทางเราเช่นกันถูกไหมครับเพื่อนๆก็ดูถ้าไก่ของเราอึดอัดหาช่องตีไม่ได้โอ้โหดูมันเหนื่อยจังเลยกว่าจะได้เขาแต่ละทีเนี่ยเขานี่ทั้งขย่มทั้งขี่เราทั้งกัดบ่าทั้งตีหลังตีซอกเราเงี้ยอุตลุดไปหมดนะครับแล้วเราหนีไม่เป็นหาช่องตีไม่ได้ดูเรา มีโอกาสตีหรือมีช่องตีน้อยเนี่ยเพื่อนๆก็คิดเลย มันตีไทยไม่ได้แล้วตีก่อยตีเชิงไม่ได้แล้วนะครับเราก็ต้องมาดูถ้าของเรามีดีตรงว่าแข้งดีนะเขาตีหน้าตรงเก่งจกหน้างอนตีเจ็บเป็นไก่ที่ตียืนยืนไก่ยืนยืนเก่งใช่ไหมครับเพื่อนๆก็หันไปมองดูพม่านะครับก็ไปตีทางเดียวกันไปเลือกไปตีพม่าซะ ก็เข้านั้นเองนะครับวิธีการดูมันก็จะประมาณนี้ เพื่อนๆถามเพื่อนๆมือใหม่ถามผมเข้ามา ผมก็จะแนะนำ ไปประมาณนี้นะครับก็คือว่า เพื่อนๆก็ดูอย่างที่ผมบอกอะนะครับ ไอ้มาตีมามันตีได้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่านึกออกไหมไอ้ส่วนจะไปเข้าทางกันทางไหนแพ้ทางไหนของพม่าอาลีลาไหนเหลี่ยมไหนแพ้ทางไหนพม่าเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมาทำคลิปแนะนำนะครับในโอกาสต่อๆไปเนาะ เพียงแต่ทีเนี้ยผมจะแนะนำเพื่อนๆใหม่แค่ว่าเนี่ยให้ดูประมาณนี้ว่าตัวไหนตีไทยตีเชิงตีก่อยได้ ก็อย่างที่ผมแนะนำไปเลยนะครับก็คือเราต้องลองอย่างเดียวนะครับเราลองดูถ้าอึดอัดหาช่องตีไม่ได้ นะครับดูแล้วแทบไม่มีช่องตีเลยเหนื่อยดูแล้วไก่เรามัน มันเหนื่อยมันท้อนะครับมันได้ช่องตีเขาน้อยนะครับ ช่องตีน้อยก็หมายถึงโอกาสชนะน้อยนะครับนึกออกไหมเพื่อนๆก็เลี่ยงไงเราก็ไม่ต้องไปตีใช่ไหมครับแล้วก็เลือกไปตีทางพม่าอย่างที่บอกไปนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วมันก็จะมีไก่อีกประเภทหนึ่งนะครับที่สามารถตีได้ทั้งม่าตีได้ทั้งไทยก่อยเชิงนะครับ อีกประเภทหนึ่งอันนี้พวกนี้ก็จะหายากขึ้นไปนิดนึงนะครับก็จะพิเศษหน่อยเพราะไก่บางตัวมันถนัดแค่ตีม่านะครับบางตัวมันเก่งไทยเก่งลูกชิดจริงนึกออกไหมครับ เก่งลูกชิดจริงแต่พอไปตีกับม่าด้วยกันมันก็ตีไม่ได้ เอาไว้โอกาสถัดๆไปนะโทษนะครับโอกาสต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำแล้วกัน ว่าไก่ยังไงนะครับที่มันตีได้ทั้งม่าตีได้ทั้งไทยเนาะเอาไว้คลิปถัดไปคลิปนี้ผมก็จะมาตอบคำถามแค่แนะนำนะครับเพื่อนมือใหม่เนาะเกี่ยวกับการเราจะดูยังไงนะครับว่าไก่เราสามารถตีไทยได้ไหมหรือตีม่าได้ไหมทำนองนี้ผมก็จะแนะนำเพื่อนๆมือใหม่ไปประมาณนี้แล้วกันนะครับผม หวังว่าเพื่อนๆมือใหม่จะพอเข้าใจขึ้นมาบ้างนะครับเนาะ โอเคครับสำหรับ ถ้าเกิด เพื่อนๆนะครับท่านใดเนาะเกิดมีคำถามเนาะหรือข้อสงสัยนะสามารถทิ้งนะครับคำถามไว้ที่คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมมีเวลาผมจะตามตอบไปทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนาะจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆมือใหม่เนาะ ครับก็ยังไงก็ลองเอาไปมันเป็นแนวคิดของผมไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับลองเอาไปปรับใช้ดูกับ ซุ้มฟาร์มของเพื่อนๆแล้วกันนะครับผมมาถึงตอนนี้นะครับผมก็ขอฝากช่องหน่อยนะครับ Way of พี่ล่ำนะครับวิถีพี่ล่ำนะครับยังไงนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมเนาะสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ